สวัสดีครับทุกๆคนครับ ผู้ที่รักปลาสวยงาม คลิปนี้ผมจะพามา เบิ่งอัปเดตปลาสวยงามของผมนะครับ ว่าผมก็เลี้ยงปลาสวยงามนะครับ นี่ครับปลาสวยงามออกลูกแพร่พันธุ์ หลายครับ ตอนนี้กำลังขยายพันธุ์นะครับ ต้องขยายเองนะครับ นี่ครับ ขยายพันธุ์เอง มาขยายพันธุ์ออกมาหลายๆ เดี๋ยว จะเฮ็ดจั่งใดกับลูกมันก็จั่งว่ากันใหม่นะครับ นี่ครับ ก็ครับ มีอีก นี่ครับปลาสวยงามลอยไปลอยมานะครับ มีอีกด้านหนึ่งครับ ผมพาไปเบิ่งอีกนะครับ นี่ครับ เลี้ยงแบบ บ่ได้พิถีพิถันครับ อาหารของ ปลาสวยงามผมนะครับ ก็คือ หอยเชอรี่นะครับ ผมแกะหอยเชอรี่ถิ่มลง นะครับ ให้มันกินนะครับ มันก็จะแหบกินของมันเองครับ ซึ่ง ให้หอยเชอรี่นี่ข้อดีคือว่าหลีกเลี่ยงน้ำเน่าน้ำเสียด้วยครับ น้ำเน่าน้ำเสียจะบ่มีนะครับ นี่ครับมันคือหัวอาหาร หัวอาหารกินบ่เบิดก็ จะมีสิทธิ์ที่น้ำเสียนะครับ หัวอาหารนะครับ ส่วนหลายหัวอาหารใหญ่ไว้หัวอาหารปลาดุกแหละครับ ปลาแพร่พันธุ์เร็ว แต่ข้อเสียคือว่าเฮ็ดน้ำเฮาเน่านะครับ ผมจะเลี้ยงแบบธรรมชาติดีกว่านะครับ นี่ครับ ให้น้ำมันอยู่แบบ สะอาดๆนะครับ นี่ครับ ปลาสีสัน เดี๋ยวใช้เบิ่งนะครับ น้ำใสแล้วครับแล้ว ผมลงคลิปเมื่อหันน้ำบ่ทันใสปานใดนะครับ นี่ครับ ใช้เบิ่งนี่ครับลอยไปลอยมาอยู่พี่น้องนี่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 ทุกคนเห็นบ่ครับ ลอยไปลอยมาปลาสวยงามนะครับ ทุกคนนี่นี่นี่ครับ สีสันสวยงามนะครับ นี่ครับ มีทุกสีนะครับ นี่ครับปลาสวยงาม นี่ครับ กำลังขยายอีกครับ เดี๋ยวคันมีมันได้ลูกออกมาอีกก็จะตักออกอีกนะครับ ขยายออกเรื่อย ตอนนี้ก็เลี้ยงอยู่ประมาณจักถัง เลี้ยงอยู่ประมาณ1 2 3 4 5 6 7ถังนะครับ นี่ในถังนี่ ผมปล่อยไว้ ปลา สวยงามนะครับ อันนี้เป็นร่มนะครับกำบังร่มไว้นะครับ กันปลาตาย นะครับมันต้องมีร่มนะครับ เพราะว่าผมใส่น้ำหน่อยนะครับผมจะบ่ใส่น้ำหลายถ้าน้ำหลายมันก็จะบ่ตายนะครับ แต่ว่าน้ำฝนมาเติมเนี่ยครับน้ำฝนเติมมาก็จะเพิ่มขึ้นผมเองนะครับ ผมก็เลยบ่ใส่น้ำหลายนะครับ เพราะว่าปลาบ่ค่อยชอบน้ำหลายนะครับ ถังหนึ่งครับนี่พูดไอ้ถังใหญ่ ถังใหญ่นะเลี้ยงมาก่อนครับออกลูกแพร่พันธุ์หลายแล้วนะครับ นี่ครับ เดี๋ยวผมจะซื้ออาหารปลาดุกครับ มา ปล่อยลงให้มันแหบกินอาหารปลาดุกให้ ทุกคนเบิ่งนะครับ ว่ามันมีสีสันอย่างแน่นะครับ นี่ครับ ก็มีสีแดงนะครับ สีโอ้หลายสีสีฟ้า นี่ครับ หลายสีนะครับ สีฟ้าสี เหลืองก็มีนะครับ สีเหลือง นี่ครับ คือว่าปลาสีสันปลาสวยงาม เลี้ยงเพื่อดูเล่นนะครับ ปลาสวยงามนี่ครับถัง ปลายถังครับตัวนี้ครับมีคือกันครับนี่ครับลอยไปลอยมานี่ครับ เห็นบ่ครับ เอามาเลี้ยงใหม่ๆนะครับ3 วัน 4 วันบ่ต้องให้หัวอาหารมันครับ ผ่านไปหลายๆมื้อนะครับ จัง ถิ่มลงนะครับ หอยให้มันกินกินลูกยุงเนี่ยนะครับ กินสลายน้ำนะครับ ปลานะครับ ให้อาหารมันหลายมันเกิดน้ำเน่าน้ำเสียนะครับ เอากับบำบัด พอมีเวลาจัดการมันนะครับ เลี้ยงแบบธรรมชาติดีที่สุดนะครับ เน้นๆธรรมชาตินะครับ ไม่ต้องไป ลำลีลำไรน้ำมันนะครับคักครับ เอาแบบธรรมชาตินี่ครับเห็นบ่ครับเด้ๆ เดี๋ยวผมซูมให้เบิ่งไกลๆนะครับ นี่ครับ ปลาสวยงาม นี่ครับ ลอยไปลอยมาครับ นี่แหละครับ กำลังเพาะพันธุ์นะครับ เดี๋ยวฝากกดไลค์กดแชร์ติดตามนะครับทุกคนเดี๋ยวผมจะลง ให้เบิ่งเรื่อยๆนะครับ นี่ครับนี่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 ต้นหลายสีมาแล้วครับ นี่ครับลอยไปลอยมาเห็นบ่ครับ นี่คือปลาสีสันนะครับ นี่ครับ